สวัสดีค่ะนุงหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ดนุงหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะนุงหนิงก็อยู่กับรถ Everest ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Titanium Plus ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ แต่เอามาได้หล่อลงตัวจัดเต็มเลยนะคะ กับเซตทรงสุลต่านทั้งเซตเลยค่ะ เรียกได้ว่ายอดฮิตมากๆเลยนะคะ กับสมัยนี้นั่นเองนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี นะคะบอกว่าแต่งรถกันแบบรัวๆเลยนะคะ จัดหนักจัดเต็มทุกคัน เดี๋ยวหนิงพาชมเลยนะคะ ว่าคันนี้เสริมหล่ออะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ เราเลือกใส่เป็นกระจังหน้านะคะ ทรงแรนดอนฟอร์ด เอฟ โฟร์ ดี แบบนี้ สีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงตัวตะแกรงดำเงาทั้งหมดเลย ยกเว้นตัว F นะคะ เราจะมีค่าสีแดงและน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ โดดเด่นมากๆค่ะ ไฟ mini light นะคะ สาม จุดเลือกเฉดสีได้ไม่ว่าจะเป็นส้มหรือขาว ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ ลูกแก้วโปรเจคเตอร์ สอง ดวงแบบนี้นะคะ พี่ๆจะเห็นว่าไฟหน้าเนี่ยเขารมสีชาให้ใหม่นะคะ เพื่อความเท่นะคะ จะรมชาแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบแนวมืดๆเข้มๆก็ได้แล้วแต่เราเลือกเลยนะคะ ไฟ แอล อี ดี ทรงสีแคมสวยๆจากโรงงานนะคะ ดวงไฟของเขาค่ะ ก็สามารถที่จะเพิ่มแสงหรือว่า drop แสงได้เองอัตโนมัติเลยนะคะ ตามลักษณะของแสงภายนอกค่ะ เพิ่มความปลอดภัยด้วยนะคะ ในการที่เราขับยามช่วงโพเพนะคะ ช่วงเช้ามืดนะคะ หรือว่าใกล้พลบค่ำนั่นเองทำให้รถคันอื่นเห็นรถเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามในการขับขี่ยามกลางวันด้วยค่ะ ลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะทำงานควบคู่กันเลยนะคะ ดวงตาของเขาค่ะ สามารถที่จะปรับลำแสงได้เองตามลักษณะการเลี้ยวของพวงมาลัยเลยนะคะ โดยไฟสูงค่ะอยู่หน้าตำแหน่งบนนะคะ ด้านล่างเนี่ยด้านในของเขาอะค่ะจะมี แอล อี ดี เล็กๆนะคะถึง เก้า ดวง สามารถที่จะสลับเปิดปิดเว้าเฉพาะบางดวงได้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไฟแยงตารถคันที่ขับสวนเลนมาค่ะ สมมุติว่ารถขับสวนเลนมาทางฝั่งขวามือนะคะ แอล อี ดี ดวงฝั่งขวามือเนี่ยก็จะปิดไปเลยนะคะ แต่ว่าทางฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยก็ยังสว่างพื้นที่ area แบบระดับไฟสูงเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราหลีลงนะคะ แสงเขาจะหลีลงเพื่อไม่ให้ไฟนะคะ ไปแยงตารถคันฝั่งขวามือนั่นเองค่ะ คือแหวกมาเลยนะคะแหวกแสงแสงแหวกให้เลย ชาญฉลาดมากๆเลยค่ะ จัดเต็มพรีเมียมเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีไฟ static นะคะ ดวงเล็กๆนะคะ จะอยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะ เมื่อเราเลี้ยวพวงมาลัยนะคะ ไม่ว่าเลี้ยวเราเลี้ยวฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะคะ เขาจะปรับองศานะคะ ยื่นออกมาค่ะทำให้ลดมุมอับสายตานะคะ สมมุติว่าเราเลี้ยวโค้งหักศอกค่ะที่ต่ำสุดนะคะ เขาสามารถทำมุมได้ต่ำสุดถึง สิบห้า องศาเลย เวลาเราเลี้ยวหกหักศอกนะคะ เราก็อาจจะไม่เห็นว่าเฮ้ยมันมีขอดไม้อยู่ไหมนะคะ หรือว่ามีหลุมอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าไฟ static เนี่ยจะทำให้พื้นที่ area รอบรถตัวเรานะคะ สว่างนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ รุ่นนี้ค่ะเขายังมาพร้อมกันนะคะ กับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ โดยมีกล้องให้ทั้งหมด สี่ตำแหน่งค่ะ ตรงโลโก้ด้านหน้านะคะ แม้ว่าติดกระจังแล้วเราก็ยังใส่ให้นะตำแหน่งเดิมนะคะ ใช้งานได้ดีดังเดิมเลยค่ะ ตรงโลโก้ด้านท้ายนะคะ แล้วก็หูกระจกข้างซ้ายขวามีมาให้ครบพร้อมเลย สามารถที่จะมองแบบ Bird Eye View ลงมาก็ได้นะคะ หรือว่ามองแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็ได้ค่ะ จัดเต็มทุกฟังก์ชันเลยนะคะใช้ด้านล่างค่ะ เราใส่เป็นชุดแต่งของ AKC เข้าไป สเกิร์ตเข้ารูปเลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาด้วยกันถึง หก จุดนะคะ built-in ให้เรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ดีดังเดิมค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีมาด้วยกันถึง หก จุดนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปเนี่ยจะมีออปชั่นระบบ safety มาแบบว่า จัดเต็มเหลือๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมรถนะคะ ให้อยู่ในเลนค่ะ เมื่อเราขับไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวตัวรถเขาจะเข้าใจค่ะ ว่าตอนนี้นะคะ เรากำลังออกนอกเลนอาจจะกำลังหลับในอยู่ก็ได้นะคะ เขาจะช่วยดึงรถกลับนะคะ ให้มาอยู่ณกึ่งกลางเลนค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้เรามากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้เมื่อรถคันอื่นนะคะ ตัดเข้ามาในเลนเราค่ะ ตัวรถของเราจะมีการโยกหลบให้ด้วยนะคะ เมื่อรถคันอื่นออกนอกเลนเราแล้ว เราก็จะวิ่งกลับมาณกึ่งกลางเลนเช่นเดิมนะคะชาญฉลาดสุดๆเลยค่ะ มีระบบ safety ต่างๆ มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะคะ เราขับรถอยู่แล้วก็มีจักรยานตัดผ่านนะคะ ตัวรถจะสแกนเลยว่ามีโอกาสเกิดการชนหรือไม่ ถ้าหากว่ามีโอกาสเกิดการชนนะคะ จากความเร็วของรถเราขณะนี้นะคะ แล้วก็ระยะห่างนะคะ มีโอกาสเกิดการชนเขาจะแจ้งเตือนไปที่คนขับเลย เบรกก่อนเบรกก่อนนะคะ ถ้าคนขับยังไม่เหยียบเบรกหรือว่าเบรกแล้วแต่ยังไม่แรงพอตัวรถนะคะเขาจะเพิ่มแรงเบรกอัตโนมัติค่ะ เพื่อให้รถนะคะจอดถึงจุดหยุดนิ่ง ถ้าความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ จอดได้ถึงจุด stop เลยนะคะ แต่ว่าถ้าความเร็วเกินกว่านี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะการลดอัตราการสูญเสียนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเกิดหลังการชนแล้วนะคะ แน่นอนค่ะตัวรถเราก็อาจจะสูญเสียการทรงตัวนะคะทำให้รถเราค่ะอาจจะกลิ้งนะคะ ไปชนสิ่งกีดขวางรอบนอกค่ะ ไปชนต้นไม้นะคะ โบกสะบัดนะคะ ไปชนรถคันอื่นนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมทางถนนนะคะทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบลูกโซ่ค่ะ แน่นอนรถคันนี้นะคะ มีฟีเจอร์ควบคุมรถหลังการชนด้วยนะคะ โดยเครื่องยนต์ค่ะเขาจะตัดการทำงานไปนะคะ แล้วก็ไปเพิ่มแรงเบรกค่ะ เพื่อให้เบรกนะคะ จอดรถถึงจุดหยุดนิ่งนะคะ ลดอุบัติเหตุแล้วก็ลดอัตราการสูญเสียด้วยค่ะจัดเต็มพรีเมียมแบบนี้นะคะ ต้องอยู่ใน Everest รุ่นท็อปเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างต้องบอกเลยว่าพรีเมียมลงตัวไม่แพ้กันค่ะ ด้วยคันนี้นะคะ เราเป็นซุ้มล้อเดิมจากโรงงานนะคะ สีดำเงาแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เราเปลี่ยนล้อให้ใหม่ค่ะ เป็นล้อก้านวายสีดำเงาเท่ๆแบบนี้เลย โดยเลือกรัดเป็นยาง Toyota Open Country เป็นยาง อาร์ ที วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยนะคะ คุณลูกค้าเลือกได้ค่ะว่าจะเป็น เอ ที อาร์ ที หรือว่า เอ็ม ที ถ้า เอ ที หรือว่า All Terrain นะคะ ก็จะเน้นแบบว่าวิ่งนะคะ ได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระ ห้าสิบ ห้าสิบ เลย แต่ว่าถ้า อาร์ ที เนี่ยก็กึ่งออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเป็น เอ็ม ที ดอกยางเขาก็จะใหญ่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีซอกร่องมากขึ้น เพื่อที่ว่าจะได้ตะกุยโคลนหินอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับการขับออฟโรดจ๋าๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเลือกได้ และนอกจากนี้นะคะ ตัวยาง Toyota นะคะ คุณพี่เลือกได้จะให้โชว์ตัวหนังสือสีขาวแบบนี้นะคะ หรือว่าจะโชว์ตัวหนังสือสีดำก็ได้นะคะ โดยคันนี้เป็นซีรีส์ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ และเห็นเขียวเด่นๆแบบนี้นะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนเบรก Brembo ให้ใหม่ค่ะ เป็นเบรก Brembo Panamera สีเขียวมะนาวจี๊ดจ๊าดแบบนี้นะคะ เป็นงาน custom ค่ะ สามารถเลือกสั่งสีได้นะคะ จะดำเขียวเหลืองมะนาวแสดแดงชมพูฟ้าเทาอ่อนแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ด้านหน้ามาด้วยกันถึงหก pot ค่ะ เพื่อระยะการเบรกที่สั้นลงนะคะ โดยมีการจับเบรกนะคะ ทั้งทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ คือจับผสานกันเลย ถ้าเป็นเบรกเดิมโรงงานนะคะ จะเป็นสอง pot นะคะ จับฝั่งเดียว แต่ว่าถ้าเป็นเบรกอันนี้ที่เราเปลี่ยนให้ใหม่เนี่ย ก็จับคู่แบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะสาม นี่ดูนึกออกเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเบรกโรงงานเนี่ยจับฝั่งเดียวนะคะ แต่ว่าเขาก็ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้คือทำเพิ่มเติมให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หน้าจานดิสเบรกนะคะ เป็นหน้าจานเซาะร่องนะคะ ขนาด สี่ร้อยสิบ มิล เซ็ตชุดโหลดเราใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีกนกปรับองศานะคะของ Profender ตรงรุ่นสำหรับ Everest โดยเฉพาะนะคะ รวมถึงเซตสปริงช่วงล่างนะคะ เราใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะทำให้การขับขี่นะคะ balance มากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวรถนะคะ รถซุปเปอร์คาร์หรือว่ารถสปอร์ตเนี่ยเขาก็จะมีแบบท้องรถเนี่ยอยู่ใกล้ถนนเลยนะคะ เพื่อการ balance ทรงตัวที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ารถเหมาะกับการขับความเร็วสูงมากๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็มาใส่ในรถ Everest แล้วนะคะ พร้อมที่จะดูแลคุณลูกค้านะคะ บางทีคุณลูกค้าแต่งเบรกไปขนาดนี้ บางทีก็ไม่ได้ไปซิ่งแบบขับฟุตบูสบัสอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนมานะคะ เพื่อความแบบสะใจนะคะพี่ขาเอาแบบออกรถทั้งทีจัดเต็มนะ เราก็ชุดแต่งเราก็จัดเต็มไปด้วยนะคะ ปลื้มใจและปลื้มปริ่มอิ่มเอมใจนั่นเองค่ะ มาดูที่หูกระจกกันบ้างนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ จะอยู่ณตำแหน่งนี้นะคะ ก็มีทั้งหูกระจกข้างซ้ายขวานะคะ นอกจากนี้เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถค่ะ เปิดไฟมาเลย ว้าวนะคะ โชว์ไฟนี้เลย อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ชอบมากๆเลยนะคะพี่ขา เพราะว่าเวลาเราจอดรถเข้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เราเห็นพื้นที่ area รอบบ้านด้วยนะคะ ว่าตอนนี้นะคะมันเข้าบ้านมืดไงสามทุ่มห้าทุ่มอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าบางทีเราเอารถนะคะ ไปจอดในพื้นที่เปียกชื้น เราเปิดประตูขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นพื้นที่ area นะคะว่าเอ้ยมีโคลนตมอะไรไหมเผื่อว่าเราก้าวเท้าลงมารองเท้าเราจะได้ไม่เปื้อนโคลนด้วย หรือว่าไปจอดในห้างสรรพสินค้านะคะด้านข้างขนาบกันมาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถคันอื่นนะคะ หรือว่ากำแพงนะคะ ตัวรถเราเนี่ยเวลาเราเปิดนะคะ ประตูเราก็จะไม่ไปชนกับกำแพงนะคะ บางทีช่องแคบเนี่ยไฟตรงนี้นะคะ นอกจากจะเพิ่มความหรูหราแล้วนะคะ ก็ยังทำให้เราสะดวกสบายด้วยนะคะ เท่จัดเต็มนะรถคันอื่นไม่มีรถเรามีไงรถใช่ไหมคะ นอกจากนี้ค่ะ เวลาเราหิ้วของพลุงพลังนะคะ ต้องการที่จะเปิดเข้ามาที่ตัวรถเรานะคะ ต้องวางของแล้วก็คุยหากุญแจใช่ไหมคะ แต่ว่าคันนี้ค่ะ ไม่ต้องหาเลย เพราะว่าตัวรถเรามีระบบ Keyless Entry กุญแจอยู่ที่ตัวเราในระยะ หนึ่ง เมตร สามารถที่จะเปิดประตูรถได้เลย เปิดรถหรือว่าล็อกรถได้นะคะ เพียงแค่สัมผัสเท่านั้นเองนะคะ สะดวกสบายนะคะ แล้วก็อันนี้หนูนิงขอโชว์นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูภายในตัวรถค่ะ นี่เลยนะคะ จะเป็นระบบ Blind Spot ค่ะ เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะ สมมุติว่าเปิดทางไฟเลี้ยวขวานะคะ เจอรูปสัญลักษณ์ไฟกระพริบแบบนี้นะคะเขาเขาก็จะช่วยสแกนพื้นที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ฝั่งขวาเลยนะคะว่าอุ้ยมีรถคันอื่นไหมโอ้ยมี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 รถคันอื่นอยู่อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งเลี้ยวนะคะ ตัวไฟสีส้มตรงนี้เขาก็จะกระพริบให้เราเห็นเลยนะคะ ว่ามีรถอยู่นะจุดอับสายตานั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แบบรอก่อนรอก่อนรอได้รอได้นะคะ มาดูที่ภายในกันบ้างค่ะ ภายในอย่างแรกที่เห็นเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตแบบนี้ค่ะ เบาะโอบนั่งนะคะ กระชับรัดตัวมากๆค่ะทำให้เรารู้สึกสบาย มากๆนะคะ ในการขับขี่ค่ะ แล้วก็ลดอาการเมื่อยล้าจากการขับขี่ด้วยนะคะ แล้วก็เบาะคู่หน้าค่ะ ปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางเลยนะคะพี่ขาปุ่ม start ค่ะ มีครบพร้อมเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction มีควบคุมต่างๆนะคะ อยู่ที่พวงมาลัยเรียบร้อยเลย พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ น้ำหนักเบาเมื่อเราขับความเร็วต่ำค่ะ แล้วน้ำหนักเขาจะหน่วงหนักมากขึ้นเมื่อเราขับความเร็วสูงนะคะทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจนะคะ ในการที่จะควบคุมรถนะคะ เป็นผู้หญิงก็ขับได้นะ รถคันใหญ่ๆแบบนี้คือขับได้ เพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจ มันแบบไม่ต้องเกร็งคงเกร็งแขนอะไรเงี้ยอะไรแบบนี้นะคะ ขับไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ โดยฟังก์ชันการควบคุมทางฝั่งตำแหน่งขวามือนะคะ จะเกี่ยวกับการเลือกเมนูนะคะ การย้อนกลับเมนูกันก่อนหน้า การกดโอเคตกลงนะคะ เปิดปิดวิทยุนะคะ รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ และทางฝั่งซ้ายมือเกี่ยวกับระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยนะคะ โดยสามารถเลือกระยะห่างจากคันข้างหน้าได้นะคะ เลือกได้สี่ระดับเลยระดับหนึ่งก็ระดับหนึ่งก็ใกล้หน่อยสอง สามก็กลางๆนะคะ ระดับสี่ก็ไกลหน่อยค่ะ นั่นหมายความว่าเราจะลดอาการเมื่อยล้าจากการขับขี่ได้เลยเดี๋ยวหนิงอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ สมมุติว่าเราขับในเมืองนะคะพี่ขาขับในเมืองเนี่ยเราจะต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งบ่อยใช่ไหมคะคันข้างหน้าติดไฟแดงนะคะ คันนี้เนี่ยถ้าเราเปิดรักษาระยะห่างอัตโนมัตินะคะคันข้างหน้าออกตัวเราออกตัวคันข้างหน้าชะลอเราชะลอด้วยนะคะ ความเร็วก็จะไม่เกินที่เราตั้งค่ากำหนดไว้ค่ะคันข้างหน้าติดไฟแดงเราก็ติดไฟแดงกับเขาด้วย โดยระบบนี้นะคะ ที่เรียกว่า Cruise Control with Stop and Go นะคะ จะหน่วงให้ทั้งหมด สาม วินาที ถ้าหากว่าจอดถึงจุดหยุดนิ่งนะคะ เกิน สาม วินาที ระบบนี้เขาจะ cancel ไป เพื่อป้องกันคนขับหลับในนั่นเองค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบมันแหมมันจะสบายเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลืมไง เพราะว่าออกตัวให้อัตโนมัติด้วยจอดให้อัตโนมัติด้วยนะคะ ถ้าเกิน สาม วิเราก็แค่มากด switch on อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็คือขับในเมืองนะคะ ลดอาการเมื่อยล้าการขับขี่ และถ้าขับนอกเมืองเนี่ยด้วยความที่เราขับความเร็วระดับไฮเวย์นะคะ ขับออกนอกเมือง เราก็จะรักษาระยะห่างจากคันข้างหน้านะคะ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งแบบยาวไกลหลายชั่วโมงเลย อย่างเช่นขับจากกรุงเทพไปภาคใต้ สิบ ชั่วโมงนะคะ ต้องเหยียบคันเร่งตลอดเวลา แต่ว่าคันนี้เนี่ยถ้าเราใช้ระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยแบบรักษาระยะห่างนะคะ เราก็จะไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะคะ ก็จะทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เปิดปิดวิทยุนะคะ ควบคุมตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย รวมถึงเปิดใช้งานคำสั่งเสียงภาษาไทยนะคะ ใช้งานง่ายพูดภาษาไทยได้เลยนะคะ Hi Ford Hello Ford นะคะ ปรับอุณหภูมิแอร์ไปที่ ยี่สิบห้า องศา ปรับอุณหภูมิแอร์ที่ ยี่สิบ องศา ปรับอุณหภูมิแอร์ไปที่ต่ำสุดนะคะ ปรับอุณหภูมิแอร์ไปที่สูงสุด อันนี้หนุ่งหนิงลองได้แล้วโห สะดวกมากชอบจริง โทรหาคนนี้นะคะ เขาก็จะโทรไปเลยนะคะ คือเราสามารถที่จะแบบคุยกับตัวรถได้เลยนะคะ เหมือนเป็นเพื่อนร่วมทางเราอีกคนนึงเลย โดยที่เราไม่ต้องล้าสายตาจากพวงมาลัยนะคะ ไม่ต้องแบบอุ้ยหาปุ่มกดอะไร ไม่ต้องเลยนะคะ เราแค่แบบว่ากดโทรกดปุ๊บกดปุ่ม speaker กับเขานะคะ เขาก็จะคุยพร้อมที่จะโต้ตอบแล้วนะคะ ส่วนใหญ่คำสั่งก็จะเป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับการควบคุมรถทั้งหมดเลยค่ะ ถัดมานะคะที่หน้าจอกลางนะคะเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto นะคะ ก็มีให้ครบพร้อมเลยนะคะ เชื่อมต่อได้ทั้งหมดเลยค่ะ โดยการสั่งงานตั้งค่าต่างๆนะคะ ทุกอย่างในรถคันนี้ค่ะ ควบคุมได้ที่หน้าจอทั้งหมดเลยค่ะ โดยแบ่งทั้งหมด สาม part ส่วนค่ะ แบบแรกนะคะ ด้านบนก็จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่ารถยนต์กดไปที่รูปรถยนต์นะคะ ก็จะมี option นะคะ ให้เราเลือกเลือกไปเลือกมาแบบนี้นะคะพี่คะเซตค่าตั้งค่าอะไรได้เลยค่ะ หรือว่าจะดูกล้องรอบคันแบบนี้ก็ได้ กล้องรอบคันแบบนี้คือพี่ดูได้เลย นอกจากนี้นะคะ สามารถดูแบบแยกตำแหน่งเฉพาะด้านหลังก็ได้นะคะ เฉพาะด้านข้างก็ได้นี่ค่ะนี่ค่ะเลิศเลยไหมคะ เฉพาะด้านตรงไหนก็ได้คือพี่ดูแบบนี้ได้เลย เลิศมากนะคะ แล้วก็ตรงส่วนตำแหน่งกลางอันนี้หนูหนิงปิดก่อน ตำแหน่งกลางก็โชว์ลักษณะแอปพลิเคชันที่เราใช้งานห้าล่าสุดนะคะ อันดับล่าสุดที่เราใช้งานอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิแอร์เท่าไหร่วิทยุคลื่นอะไรอยู่ที่ฟังนะคะ แล้วก็ด้านล่างสุดจะโชว์แอปพลิเคชันที่เราใช้งานห้าอันดับล่าสุดเพื่อให้เราย้อนกลับไปใช้งานได้ง่าย แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ คนขับชอบ ยี่สิบห้า คนนั่งชอบ ยี่สิบ ปรับได้เลยนะคะ นั่นหมายความว่าเราจะสะดวกสบายทั้งคันเลย ใครชอบแบบไหนก็ปรับไปเลยค่ะ นอกจากนี้เบาะตอน สอง ตอน สาม ยังมีแอร์ด้านบนด้วย โดยที่เขาสามารถปรับพัดลมแอร์ได้เองเลยนะคะ ไม่ต้องแบบว่ามารอให้ข้างหน้าปรับแรงปรับค่อยอะไรให้เลยนะคะ เบาะสองเบาะสามสามารถปรับแรงเองได้เลยนะคะ อัจฉริยะจัดเต็มพรีเมียมมากๆค่ะ และนอกจากนี้คันนี้นะคะเป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed ให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้าเลย อัตราเร่งดีมากๆเลยนะคะ สามารถขับแบบกึ่ง manual ได้ด้วยนะคะ กดไปที่ปุ่มเกียร์ M ค่ะ เกียร์ M ก็คือกึ่ง manual นะคะ ก็จะมีพลาสติกหุ้มอยู่แบบนี้นะคะพี่ขา กดบวกเพื่อเพิ่มเกียร์นะคะ แล้วก็กดลบเพื่อลดตำแหน่งเกียร์นะคะ อย่างเช่น สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ลงมาเรื่อยๆนั่นเอง นอกจากนี้เกียร์ overdrive นะคะ หรือว่าเกียร์ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดค่ะ เป็นเกียร์เกียร์ แปด เก้า สิบ นั่นหมายความว่ารถคันนี้นะคะ เมื่อคุณพี่ขับความเร็วสูงนะโห ประหยัดน้ำมันแบบจัดเต็มพรีเมียมแน่นอนค่ะ เบรกมือไฟฟ้าก็มีครบพร้อมนะดึงขึ้นอย่างนี้ง่ายๆเลยนะคะนี่ค่ะ ไม่ต้องใช้มือโยกอะไรแต่อย่างใดเลยนะคะ ถ้าจะ cancel นะคะ ก็แค่กดนิ้วลงเท่านั้นเองค่ะ ปุ่มกลมๆแบบนี้นะคะ เป็นปุ่มปรับโหมดขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อบิดหมุนใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ จากขับเคลื่อนสองล้อความเร็วสูงมาเป็นขับสี่ความเร็วสูง ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงปรับหมุนได้เลยค่ะ แล้วก็ขับสี่ความเร็วสูงนะคะ มาที่ขับสี่ความเร็วต่ำนะคะ จอดรถก่อนค่ะ เพื่อให้เซ็ตช่วงล่างเนี่ย พวกช่วงล่างต่างๆนะคะ เขาได้เซตตั้งค่านะคะ ระบบล็อกเฟืองท้ายต่างๆ เขาได้เซตตั้งค่านะคะ แล้วก็ขับสี่ความเร็วต่ำนะคะ แนะนำความเร็วนะคะ ไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ สามารถที่จะวิ่งในทางวิบากวิ่งในซ้ายลึกๆโคลนลึกๆได้เลยนะคะ ก็แล้วแต่เราใช้งานนะคะ ตามลักษณะของสภาพถนนนั่นเองค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีโหมดช่วยเหลือการขับขี่นะคะ ให้เลือกถึง หก โหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดนะคะ โหมดสปอร์ตนะคะ ก็จะอัตราเร่งดีมากดีมากยิ่งขึ้นนะคะ โหมดโหมดปกตินะคะก็คือเอาเอาใหม่เอาใหม่ก่อนนะคะโหมดปกติก็คือวิ่งในถนนดำเลยปกติที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะต่อมาค่ะโหมดประหยัดโหมดประหยัดเขาก็จะควบคุมพวกเครื่องยนต์นะคะแล้วก็ลดการทำงานของเครื่องยนต์บางส่วนที่ไม่ได้จำเป็นนะคะสามารถที่จะทำงานควบคู่กับระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะก็จะเป็นโหมด economic ทำให้เราประหยัดน้ำมันมากขึ้นค่ะแล้วก็โหมดสปอร์ตนะคะจะทำให้เราแบบเหยียบคันเร่งปุ๊บหลังชนเบาะนะคะเน้นการออกตัวที่พุ่งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะโหมดหินนะคะก็คือไต่หินโหมดโคลนวิ่งโคลนโหมดทรายก็วิ่งทรายได้เลยนะคะตามสภาพของถนนให้เลยนะคะโหมดโคลนถนนลื่นอะไรอย่างนี้นะคะโดยตัวรถค่ะเขาจะปรับไม่ว่าจะเป็นปรับโหมดขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อเขาจะบิดหมุนให้เขาจะปรับให้เองอัตโนมัติเลยนะคะตามลักษณะโหมดการขับขี่ที่เราเลือกใช้นั่นเองค่ะชานชาลาจัดเต็มสุดๆนะคะภายในมีไฟ Ambient Light นะคะสีฟ้าฟ้าแบบนี้นะคะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถค่ะแล้วก็จะโชว์ด้านบนนิดนึงนะคะมีม่านด้วยม่านแอร์แบ็กนะคะอุ้ยไม่ใช่ม่านแอร์แบ็กนะคะนี่ค่ะสลูปค่ะเปิดชั้นแรกนะคะก็จะเป็นแผงม่านแบบนี้นะคะพี่ขาเลิศมากๆนะคะไว้ชมเดือนชมดาวชมตะวันนะคะแล้วก็เปิดอีกนะคะเปิดอีกได้ไปแบบยาวไกล นี่ค่ะอันนี้ก็เปิดกระจกต่อนะคะเวลาเราแบบสูดอากาศยามค่ำคืนนะก็สูดอากาศได้เลยนะคะเลิศอลังแบบนี้เลยฝนตกเขาก็ปิดให้อัตโนมัตินะคะพี่แหม่ไม่ใช่แบบโอ๊ยฝนตกเปียกเข้าฝนเลยอะไรอย่างนี้นะคะฝนเข้ารถเลยนะคะ นี่ค่ะน้องหนิงก็ปิดก่อนนะคะปิดหลังคาแก้วก่อน ปิดเสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดม่านต่อนะคะไฮโซไฮซอมากๆค่ะ โอ้ สนุกสนานเลยกันทีเดียวนะคะ นี่ค่ะเพื่อความเท่นะคะของตัวรถคันนี้นะคะแล้วก็กระจกมองหลังนะคะก็เป็นแบบไล่ฝ้าเอ้ยไม่ใช่สินะคือปรับแสงให้อัตโนมัติเลยเวลารถคันหลังเนี่ยส่องมาปุ๊บโอ้โหไฟแสบตาสุดๆเลยแต่ว่าของเราเนี่ยมีเขาจะแสงมันจะนวลๆเขียวๆนะคะป้องกันไฟแยงตาอัตโนมัติเลยนะคะรวมถึงมี ยู เอส บี นะคะใกล้ๆใกล้ๆหูใกล้ๆกระจกนะคะทำให้เราต่อกล้องบันทึกหน้าเลยคือมันง่ายนะคะพี่ขาไม่ต้องเดินสายไฟแบบระยงระยางซ้อ <laughs> ซ้อตะเข็บรถแล้วนะคะซ้อตะเข็บรถอีกนะคะเพื่อเก็บสายนี่ไม่ต้องเลยนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีถุงลมนิรภัยถึงเจ็ดตำแหน่งค่ะไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดคู่หน้าตรงเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็เบาะคนขับนะคะแล้วก็ม่านแอร์แบ็กยาวตั้งแต่ผู้โดยสารตอนหน้าถึงตอนท้ายรวมถึงแอร์แบ็กตรงหัวเข่าของคนขับด้วยนะคะจัดเต็มพรีเมียมให้เรียบร้อยแล้วค่ะมาดูที่ล้อด้านหลังกันบ้างนะคะก็ใส่เป็นเบรก Brembo ค่ะด้านหลังเนี่ยเขาจะมาด้วยกันถึงสี่ pot เลยนะคะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบพร้อมเลยค่ะพี่ขา built-in สำหรับรถ Everest โดยเฉพาะแล้วนะคะด้านล่างนิดนึงนะคะด้านล่างเนี่ยแล้วก็จะเห็นว่าเราใส่ท่อ HKS สวยๆเท่ๆเร้าใจนะคะไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะพี่ขาสามารถผลิตเสียงที่แบบว่าเท่มากอะจอดที่ไหนคือแบบโหเสียงเขาคำรามหล่อเหลือเกินนะคะหล่อเหลือเกินเอาไปร้อยคะแนนเต็มนะคะแล้วก็ถูกค่ามาตรฐานกฎหมายไทยด้วยนะคะพี่ขาเลิศเลิศอลังแบบนี้ไฟท้าย signature ของ Ford แอล ดี ดวงใหญ่ๆงามๆแบบนี้เลยนะคะจัดเต็มพรีเมียมมากๆเลยค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะตรงกลางนะคะก็จะเป็น กล้องมองหลังนะคะแสดงผลที่หน้าจอนั่นเองค่ะแล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะไทเทเนียมชื่อรุ่นของเขานะคะอะคริลิกติดตั้งมาจากโรงงานค่ะแล้วก็ใช้ด้านล่างเป็นชุดแต่งของ AKC เซ็นเซอร์ทั้งหกจุดนะคะด้านหลัง built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ค่ะเขามีระบบแจ้งเตือนเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังด้วยนะคะเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยตัวรถนะคะเซ็นเซอร์แล้วก็เรดาร์เนี่ยเขาจะทำงานควบคู่กันจะสแกนพื้นที่ท้องถนนเลยนะคะแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยว่ามีรถคันอื่นเนี่ยกำลังวิ่งตรงเข้ามาแล้วก็จะมาอยู่ด้านหลังเราหรือไม่ถ้าหากว่าเขากำลังวิ่งเข้ามาแล้วใกล้มาถึงด้านหลังเรานะคะตัวรถจะแจ้งเตือนนะคะว่ายังไม่ต้องเบรกนะคะเพราะว่ามีรถคันอื่นนะคะหรือว่าวัตถุอื่นไม่ว่าจะเคลื่อนที่หรือหยุดนิ่งนะอยู่ด้านหลังเรานะคะเวลาเราเหยียบคันเร่งเนี่ยให้รถถอยหลังเขาก็ไม่เขาก็ไม่ถอยหลังให้เรานะคะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าบางทีเรามองไม่เห็นนะคะพี่ค่ะไอ้ระบบเนี้ยก็จะช่วยเราได้ดีมากๆเลยนอกจากนี้นะคะเมื่อเราเข้าเกียร์ อาร์ นะคะภาพจอด้านหลังเนี่ยก็จะโชว์ที่หน้าจออัตโนมัติเลยนะคะจัดเต็มจริงๆค่ะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะมีมาให้ครบพร้อมเลยเราสามารถตั้งค่าได้นะคะเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยจะให้ที่ปัดน้ำฝนเขาทำงานอัตโนมัติไหมนะคะสามารถเซตค่าตั้งค่าได้ทั้งหมดเลยไล่ฝ้าหลังนะคะมีมาให้ครบพร้อมพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะเปิดปุ่มกดเดียวนะคะกดปุ่มครั้งเดียวตึ๊ดนะคะนี่ออกมาเป็นโช้คแล้วเลิศอลังเวอร์วังสุดๆนะคะซึ่งเบาะตอนสองตอนสามสามารถพับราบเรียบได้นะคะพี่ขาแต่ว่าเนี้ยเบาะตอนสองไม่ได้พับราบเรียบเนาะเพราะว่าเพราะว่าเอ่อยังยังไม่ได้พับให้โชว์ยังไม่ได้พับโชว์นะคะเพราะว่าของเนี่ยมันก็สั้นๆอยู่นะคะพี่ขานี่ค่ะคือเบาะตอนสามเนี่ยสามารถพับราบเรียบได้โดยควบคุมได้ด้วยปุ่มตรงนี้นะคะนี่ค่ะทั้งเบาะซ้ายและเบาะขวานะคะคุณพี่สามารถกดปุ่มเลยนะคะเขาก็จะพับแบบไฟฟ้าหรือว่าขึ้นแบบไฟฟ้าเลยนะคะสะดวกสบายมากๆค่ะแล้วก็ช่องชาร์จไฟต่างๆนะคะหน้ากลางหลังมีมาให้ครบพร้อมเลยนะคะลำโพงมาแบบจุใจนะคะเต็มๆแบบนี้เลยนะคะทั่วทั้งคัน surround แน่นอนนะคะแบบสามมิติเลยนะคะระบบเสียงของเรานะคะมีกี่มิติก็จัดไปเลยเบาะสองเบาะสามพับราบเรียบได้นะคะเวลาไปเที่ยวเอาเต็นท์วางเอาถุงก๊อฟวางเอาจักรยานวางคือเก๋กูดมากๆกดครั้งเดียวนะคะเพื่อปิดลงนอกจากนี้นะคะก่อนที่จะปิดลงนี่โชว์นี้ก่อนนะคะนี่ค่ะสามารถที่จะแบบว่าเลื่อนระดับได้นะคะว่าจะให้เขาง้างนะคะกลางสุดถึงแบบแค่ไหนนะคะมากกลางน้อยแล้วแต่เราเลือกเลยนะคะพร้อมกับมีไฟตรงนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะมีไฟตรงนี้ค่ะมีไฟตรงนี้นั่นหมายความว่าเวลาเราจะเก็บของอะไรนะคะเราก็จะเห็นว่าโอ้โหเออเก็บของหมดยังเนี่ยอะไรอย่างนี้นะคะป้องกันหลงลืมอะไรได้ด้วยกดปุ๊บนะคะเขาก็จะลงแบบนี้เลยค่ะแม่เป็นรถที่ไฮโซกิ๊บเก๋มากๆเหมาะกับการใช้งานในเมืองสุดๆนะคะตรงตามไลฟ์สไตล์มากๆเลยสำหรับใครที่ชอบรถหล่อๆจะแต่งทรงสุลต่านนะคะแล้วก็ออปชั่นแบบพรีเมียมครบครันแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบไปดูกันเลยค่ะเมื่อมองโดยรวมนะคะต้องบอกเลยว่า Everest Titanium Plus ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะคะแต่ออกมาได้หล่อลงตัวโดดเด่นมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าทรงแรนดอนนะคะไฟหน้ารมสีชาชายด้านล่างเป็นชุดแต่ง AKC เปลี่ยนล้อแม็ก ก้านวายเท่ๆนะคะ พร้อมกับเบรก Brembo เขียวมะนาวจี๊ดจ๊าดรัดด้วยยางโตโยไทยนะคะ หน้าหลังเราจัดเซตให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ท่อนะคะก็ใส่ให้ไฟท้าย แอล อี ดี Signature นะคะ พร้อมกับชายด้านหลังเป็นชุดแต่งของ AKC นะคะทำให้รถคันนี้นะคะ หล่อแล้วก็หล่อเพิ่มเติมยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ แน่นอนค่ะทุกคนก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนของประเทศไทยสามารถออกฟอร์ดกับนุ้งหนิงได้ค่ะ กริ้งกลางกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด ถ้าชอบรถหล่อๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กริ๊งกริ๊งให้นุ้งหนิงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ รุ่นนี้เข้ามาด้วยกันหลากหลายสีสันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีบรอนซ์สีเทาสีส้มนะคะ ชอบแบบไหนบอกได้เนรมิตให้ได้ทุกแบบทุกแนวนะคะ ใครที่ชอบรถหล่อๆอย่าลืมนึกถึงนุ้งหนิงนะคะ นุ้งหนิงผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย สาม ปีซ้อนเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ